ที่ศิลปินทุกท่านนะครับที่เป็น กำลังหลักในวันนี้กลุ่มศิลปินนี่เราใช้เขาอัพได้ไหมครับ วันนี้เนี่ย สิ่งที่คิดเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเคยทำแบบนี้มาหรือเปล่า ที่เป็นทางการโดยใช้ ผ้าฝ้ายเมืองเลยเป็นแผ่นเพจเป็นผ้าในการวาด อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสตาร์ทอัพได้เป็น OTOP ได้ เราใช้ กลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญกลุ่มที่ expert ในด้าน art และศิลป์มาทำงานด้านนี้นะครับกลุ่มที่มีจินตนาการสูงกลุ่มที่มีอารมณ์อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ ขายจินตนาการขายความคิดนะครับมากกว่า ในการที่จะสร้างมูลค่า ทางเศรษฐกิจแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เอาสิ่งพวกนี้มาสร้างค่าทางเศรษฐกิจวันนี้มันก็เลยเกิดศิลป์แห่งเส้นใยผ่านไปพู่กันนะครับจากพี่ๆศิลปินทุกท่านนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยพยายามสร้าง ผ้าฝ้าย เมืองเลยเราเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์ ของจังหวัด เลยซึ่งจริงๆแล้วเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องการสร้างให้มีมูลค่า งานดอกฝ้าย นะครับแล้วก็ได้ชื่นชมผลงานของท่านนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนทุกท่านที่มาวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านขนส่งมาวันนี้มาในลุกยืนเลยครับท่านครับวันนี้มาในลุกเดี๋ยวผมจะ แนะนำความเป็นอาร์ตของท่านนะครับใส่เสื้อสีม่วง ผมอยากเชิญศิลปินมาให้มาคอมเมนต์หน่อยครับเชิญครับท่านขนส่งครับเชิญครับท่านครับเชิญเชิญเชิญวันนี้เป็นกันเองมากครับพิธีเปิดมาครับท่านครับ มาครับท่านครับ ผมอยากได้ศิลปินเด็กน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่นะครับซึ่งน้องเนี่ยมีความเขาเรียกอะไร opposite ในเรื่องเส้นทางชีวิตมากเนาะน้องมา น้องครับเชิญครับ น้องมาช่วยพี่วิเคราะห์การแต่งกายของพี่เขาหน่อย นะครับว่า คือน้องคนนี้นะเขาชอบศิลปะ ชอบศิลปะมากชอบทางด้านศิลป์สมองด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยพัฒนาสมดุลมากครับ แล้วก็แต่เรียนวิทย์คณิตเกรดเฉลี่ยไม่ธรรมดาเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่หนู เท่าไหร่ครับ
สามค่ะ
เกรดเฉลี่ยไม่ธรรมดา3 เทอมไอ้6 เทอมได้3ใช่ไหม เฉลี่ย ลุงเนี่ย2 เทอมรวมกันยังไม่ค่อยได้4เลย นะครับหนูลองดูซิเนี่ยเสื้อสีม่วง กางเกงสีชมพูบานเย็นอันนี้เรียกสีบานเย็นไหมครับ เป็นไงเป็นการแต่งตัวที่เข้ากันไหมหนู หรือเป็นอาร์ตแบบไหนเนี่ย
ก็แต่ละคนมีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับท่านขนส่งวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมงานต้องขอบคุณมากท่านมาได้ถูกงานตัวผมเองเนี่ยนะครับแต่งตัวไม่ถูกงาน วันหลังผมจะมาใหม่นะครับต้องขอบคุณมาก วันนี้ทั้งหัวหน้าส่วนทั้งผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดนะครับท่านเข้ามาด้วยผู้แทนทางด้านสาธารณสุขจังหวัดท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดแล้วก็ท่านพัฒนาการจังหวัดท่านวัฒนธรรมแล้วก็น้องๆจาก พัฒนา ชุมชนนะครับ น้องไม่ต้องแนะนำว่าหน่วยงานไหนพ่อตาพี่เป็นพัฒนาการ แต่เกษียณมาแล้ว นะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้ว